ความเชื่อเรื่องลอดท้องช้างแล้วจะพ้นเคราะห์ ช้างเป็นสัตว์นำโชคและเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย เป็นสัตว์มงคลที่มีความเชื่อมาตั้งแต่โบราณ และเป็นสัตว์ที่ได้รับสิทธิพิเศษ ผู้ที่เลี้ยงหรือมีไว้ในครอบครองได้นั้นมักจะเป็นชนชั้นสูง จึงมีความเชื่อว่าหากลอดท้องแล้วจะพ้นเคราะห์พ้นภัย ปัดเป่าจากสิ่งไม่ดีทั้งปวง คนไทยมักสอนให้ลูกหลานเข้าใจว่าหากมีเคราะห์หรือดวงไม่ดี ให้ทำการลอดท้องช้าง ซึ่งมีคำอธิบายว่า ช้างเปรียบเป็นสัตว์ใหญ่ ดุร้าย น่าเกรงขาม เหมือนกับอุปสรรคที่จะเข้ามาในชีวิต หากใครสามารถลอดท้องช้างออกมาได้อย่างปลอดภัย ก็เหมือนกับผ่านพ้นเคราะห์นั้น หรือเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ จะมีโชคดีเข้ามาในชีวิต และมีอายุยืนยาว เป็นความเชื่อในเชิงส่งเสริมจิตใจ ให้มีความเข้มแข็ง คลายความทุกข์ในใจ และไม่เพียงแต่คนที่มีเคราะห์เท่านั้นถึงจะลอดท้องช้างได้ คนท้องก็สามารถลอดท้องช้างได้เช่นกัน เพราะเชื่อว่าจะทำให้คลอดลูกได้ง่ายและปลอดภัย ว่ากันว่าการลอดท้องช้างนั้นจะเป็นการสะเดาะเคราะห์กรรมต่างๆ ช่วยให้มีโชคลาภเข้ามา ทำให้คลอดลูกง่าย เสริมดวงให้ชีวิตดี มีแต่มงคล และช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรค ได้รับชัยชนะ โดยเฉพาะในช่วงศึกสงครามยุคโบราณ การลอดท้องช้างถือเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะลอดท้องช้างได้ เพราะการลอดท้องช้างนั้นหากผิดพลาดไป แทนที่จะพ้นเคราะห์ กลับเหมือนเอาตัวเองไปรับเคราะห์เสียเอง การลอดท้องช้างในสมัยก่อนจะลอดจากช้างจริงๆ โดยให้มีควานช้างยืนคุมที่หัวช้างคนหนึ่ง และควบคุมการลอดอีกคนหนึ่ง คนลอดจะต้องลอดทีละคนเพื่อไม่ให้ช้างตื่นตกใจ แต่ปัจจุบันนี้เราจะไม่ค่อยพบเห็นการลอดท้องช้างของจริงแล้ว เนื่องจากมักจะมีข่าวคนลอดท้องช้างถูกช้างเหยียบ หรือถูกช้างถีบได้รับบาดเจ็บบ่อยๆ ล่าสุดเมื่อปีที่แล้วก็มีคนที่ถูกช้างเหยียบตายเลย ดังนั้นการลอดท้องช้างในปัจจุบันจึงกลายเป็นการลอดท้องรูปปั้นช้าง หรือการขับรถลอดท้องรูปปั้นช้างขนาดใหญ่แทน เพราะเหตุผลด้านความปลอดภัย และการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว ซึ่งเชื่อกันว่าให้ผลลัพธ์เหมือนกับลอดท้องช้างจริงๆ สิ่งที่จำเป็นที่สุดอาจไม่ใช่ช้างตัวจริง แต่คงจะเป็นการตั้งจิตอธิษฐานอย่างมุ่งมั่น มีความเชื่อและความศรัทธาอย่างแท้จริง